ากอุ๋งอิ๋ง เพิ่นเป็น FC นะคะ
มาแต่ไสครับ
มาแต่ซำขี้เหล็กขุนหาญ
อ๋อ ซำขี้เหล็กครับ มาจากอำเภอขุนหาญ
จ้ะ
จอดรถมาข้างในก่อนก็ได้ครับ
เพิ่น โอ้ย เพิ่นติดตามนะ เพิ่นก็เลยว่า เอามาฝากลูก
โด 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 โด
เพิ่นว่ามื้อนี้คือสิบ่ทันได้ไปไส เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยฝากเอามาให้นะคะ
ครับ
จ้ะ
นั่งเลยครับ
เพิ่นบ่ทันตื่นบ่คะ เพิ่นตื่นง่ายบ่นี่
ก็สวัสดีครับ จักหน่อยนี่แหละครับ
บ่
ครับ มาจากบ้านซำขี้เหล็ก
ค่ะ
ครับ นั่นเอาเก้าอี้อันแดงๆ ให้เพิ่นนั่ง นั่นแหละครับ หม่องสาหว่านแหนั่นแหละครับ กำลังว่าสิไปซื้อแหได้นี่ครับ กำลังสิออกไป ซื้อแหมาหว่านปลาตะเพียน
อ้าว เฮาคือบ่ได้เอาอันนี้ลงมา เอาบักทุเรียนลงมาไหมเฮา เข่งใหญ่นี่
ทุเรียนภูเขาไฟจากขุนหาญครับมื้อนี้ ซำขี้เหล็กขุนหาญตั๊ว
ขุนหาญค่ะ
เคยไปอยู่ ผมเคยไปอยู่
บ่
แม่น แต่กี้ผมไปซื้อมาขายอยู่เด้
บ่คะ
ครับ แต่หลายปีแล้วล่ะ
เข่งใหญ่ เข่งใหญ่ เอาหน่วยใหญ่นำ เอาหน่วยใหญ่นำ เอาหน่วยใหญ่ลงมา เอาหน่วยใหญ่ลงมา
มาแล้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟ
เพิ่นได้เว้าไว้นั่นนะจ้ะ ก็เลยเอามาให้น้องเพิ่น
โอ้ มีแต่ลูก
น้องเพิ่นออกมา
สวยๆ เลยครับ ได้มาแล้ว
จ้ะ
เพิ่นเอาทุเรียนมาฝาก
สวัสดีครับ
โอ้ย ล่ะ พ่อนั่นเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่าเอาทุเรียนมาฝากน้องแหน่ มันสิเบิดก่อน เพิ่นว่านะจ้ะ เอาแม่
ถ่ายรูปกับเพิ่น เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
จ้ะ ขุนหาญ
ขุนหาญ ขุนหาญ ซำขี้เหล็ก ขุนหาญบ้านเฮานี่แหละ
สวนแม่ สวนพ่อวันนา จ้ะ มันสุกแล้วเด้อ ตัวนี้สุก ตัวนี้กำลังพอดีกิน
ครับ เดี๋ยวจะ
ตัวนี้ก็
ผ่าจักหน่อยนี่แหละ เดี๋ยวผมคั่วเบิ่งก็ได้ดอก อันไหนสุกบ่สุก
จ้ะ
ครับ
ผ่าให้น้องกินโลด มันสุกแล้ว ตัวนี้สุกแล้ว น้องคือสิกินแบบพอดีเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปแน่ คนอยากถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
ฝากถ่ายแน่จ้ะ
ถ่ายกับอีหลาน เอา
ไปถือกล้อง ถือกล้องให้เพิ่นแหน่ ถ่าย
เอาหน่วยใหญ่กว่าเนาะ
เอาหน่วยใหญ่นี่
โอ้ย หน่วยใหญ่ก็หนักแล้วเนาะ
อันนั้นก็ใหญ่เนาะ อันนั้นหันมานั่งมายืนนี่
จากขุนหาญครับ บ้านซำขี้เหล็ก
ค่ะ จ้า
ถ่ายเดียวก็เอานะ ทำกันนะเดี๋ยวถ่าย
เอา
ทุเรียนภูเขาไฟ
แม่หน่อยว่าแม่
โอ้ย แม่หน่อยยังต้องไปล้าง
โอ้ย บ่ล้างก็สิเป็นหยัง มา มา
หน่อยเยอะ
จ้า
อีกงานนี้ให้แม่
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ย
เดี๋ยววันเกิดเพิ่น
อุ้ย บ่ โอ้ย ให้อยู่ดีมีแรงเด้อหลาน
มันว่างก็มาเด้อ
มื้อใดก่อนคะ
วันเกิดบ่ ได้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งไว้ที่ล่ะ
แม่
ให้ทุเรียนหน่วยดกๆ
ทุเรียนมันบ่ค่อยโลนแฮง
ยังไงต้นนี่ โอ้ย
ปีนี้ดกแม่นบ่ครับ
ดกครับ
กะไคกว่าปีกายนี่อยู่จ้ะ มันได้แบบ แม่ว่า โอ้ย
ได้หลาย
แบบว่า อุ๋งอิ๋ง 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 คือในคลิปน่ะอะไรล่ะ แม่ก็เลยท่อง อุ้ยว่า
คาถาบักทุเรียน
คาถาอีหลีเด้
มันก็เลยบ่หล่น
จ้ะ มันหล่นบ่เบิดนะ มันแบบว่า
เบาอีก เบาอีก ลองท่องคาถาบักทุเรียนเบิ่งล่ะ
คาถาทุเรียนเนาะ โอมมะละกะเตียน บักทุเรียนจง โอมมะละกะเตียน มะละกะเตียนจง
กำลังเรียน
กำลังครับ กำลังของคนเลย
ยังอยู่จ้ะ มันจะอาบน้ำ
อันวันนี้ไปไสอยู่บ่วันนี้
วันนี้บ่จ้า โอ้ย นี่ไงจ้ะ นี่ก็คนนี้บ่
บ่ โอ้ย นี่แหละว่า วันเกิดวันที่ 13
ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง
บักทุเรียนมา 13 ย่านทุเรียนเบิด
13 จ้ะ
ช่วงนี้ก็ละลาแน่แล้วเนาะครับเนาะ
เบิดล่ะ
ครับ เบิดละ ทุเรียนก็เริ่ม
อันแม่น้อย
หลาแน่
ฟังเบิ่ง อันมันมีเบอร์ใหญ่อยู่บ่ XL
ใส่เบอร์ L จ้ะ L มันใหญ่อยู่นี่แม่ แม่สิใส่ XL แม่
จากบ้านซำขี้เหล็ก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษมีอยู่สองสามอำเภอครับทุเรียน กันทรลักษ์ ขุนหาญ แล้วก็ศรีรัตนะ อำเภออื่นก็อาจจะมีเล็กๆ น้อยๆ ครับ
ให้เพิ่นเอาวางไว้จังซี่ก่อน
วางบ่
บ่ เข่งเพิ่น เอาออกเข่งเพิ่น
เอาออกจากเข่งเพิ่นแล้วก็วางไว้
เออ เอาวางเรียงหั่นล่ะ เออ
อันจังหน่วยมันก็บ่ทันได้สุก
ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิเคาะเบิ่งครับ
จ้า
บ่สุกก็อาศัยว่ากินหลายมื้อ
แม่น
ครับ ครับ
โอ้
เดี๋ยวเคาะเบิ่ง
อู้ เอาหน่วยนี่ล่ะไปผ่า พูงาม
เออ นี่ หลายคนพอดี
อันนี้สุกแล้ว
นี่ ตัวนี้ก็กำลังแซ่บ
อันนี้ลูกนะ หน่วยน้อยๆ แล้ว
หน่วยน้อยๆ ค่ะ กำลังแซ่บ
หน่วยน้อยๆ แซ่บ
โอ้ย ก็เลยว่า โอ้ย ฟ้าวมา ฟ้าวมา ย่านบ่ทันลูก
แสดงว่าเพิ่นก็ติดตามเบิ่งคลิปตลอดนะครับเนาะ
แม่น อุ้ย นอนเบิ่งคลิปทุกมื้อเด้เพิ่นว่า
ครับ
อุ๊ย
เพิ่นก็จะรู้ว่าอยู่บ้าน เพราะว่าติดตามตลอด เดี๋ยวผมสิพาได้นี่แหละครับ
เพราะว่าโทรศัพท์หลาย สามอันในอันนั้นแตกมันยังบ่ทันได้เป็นเย็นน่ะ อันนั้นถ่ายคลิปก็ได้ อันนี้ถ่ายได้
นี่จ้า
ถ่ายคู่ป่ะ เดือนน่ะ
ฮะ ไม่ถ่ายแล้วเนาะ ถ่ายนำลูกก่อน
มาเอาเสื้อมาให้ผม
จักไร่ครับ บักทุเรียนอยู่บ้าน
10 ไร่จ้ะ
โอ้ 10 ไร่ 10 ไร่ก็สุดยอดแล้วครับ ถ้าดกพอทั้ง 10 ไร่นะ
เอาแม่
นี่แม่ ท่องทุกต้นเลยบ่ครับ 10 ไร่
บ่แม่นท่องทุกต้นเลย ท่องเบิดสวน
อันนั้นลองท่องไปอะไรครับ ลองท่อง
เอ้า คนสิได้ฮู้
โอ้ คนสิฮู้
คนสิฮู้
คนสิเอาไปท่อง
คนสิเอาไปท่อง
ให้เพิ่นท่องนำ
เอาจังซี่ซะ ให้บ่าวเอกท่องให้ก่อนก็ได้ เอา
โอมมะละกะตก บักทุเรียนดกดก
บอกไปเรื่อยๆ บ่ได้ว่าจั่งซั่น อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง
กับปัดออกไปนะ
เดี๋ยวให้ผมต้นหนึ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิไปท่องคาถาปูนเปลี่ยนใส่ ลองเบิ่งว่าสิดกบ่
ปัดดอกไปนำไปหน่อย ปัดดอกไปนำกะ อุ้งอิง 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 อย่าโลนเด้ออีหล่า อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง อุ้งอิง อุ้งอิง เพียง คุณเนี่ย
โอมมะละกะเตียน บักทุเรียนดกดก
โอ้ย
โอมมะละกะเตียน บักทุเรียน ดกหามดกหาม ทุเรียนดกดก
แม่นจ้ะ แม่น แม่น ให้เพิ่นนั่งจักคราวก่อนเด้อ
นี่เก้าอี้ครับ เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้
พอได้เพิ่นมีแฮงแล้ว เพิ่นเห็นลูกสาวแล้ว
ดีใจตัวที่ว่าฮอดเฮือน
โอ้ย บ้านจะมันหลังงามเนาะ
โอ้ย เบิ่งแต่นี่สิเขาจะเห็น
เขาจะเห็น
อันนี้มาเทื่อแรกเลยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ เขาจะมา
โอ้ย ว่าสิมาหลายเทื่อ บ่ได้มาจักเทื่อ
ครับ ก็มาก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกครับ
ก็จังว่ามาก็คือสิบ่เจอน้องว่าซั่นดอกก็เลย
กำลังอยู่ ต้องเบิ่งคลิปตลอดจังสิฮู้ว่ามาหรือบ่มา
แม่น นะครับ จังว่าเพิ่นเบิ่งคลิปนั่นล่ะ มื้อเช้าเพิ่นเปิด ก็เลยว่า อุ้ย ฟ้าวไป ฟ้าวไป สิบ่ทันน้องเพิ่นว่า
แต่ว่ามันคือครึ้ม
เรื่องว่าแม่ใหม่สิไปหาหมอ
มันแดดแล้ว หันมันครึ้มแฮง
แม่หน่อยเป็นหยังเนาะจังสิได้ไปหาหมอ
มื้อนี้ อากาศดีอยู่ครับ มื้อนี้บ่ฮ้อนแฮง
อุ้ยเอ้ย หาคนพาไปกินให้เป็นไง
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คลิปแรกมื้อนี้ครับ
เพราะว่ามันซักบ่ได้
ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ